หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ไปติดตามการเชิญชวนคลินิกนวัตกรรม 7 ประเภทในกรุงเทพมหานคร มาเข้าร่วมบริการสิทธิ์บัตรทองกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
ท่านรองคะคลินิกนวัตกรรมในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี่คืออะไรคะ
คลินิกนวัตกรรมคือคลินิกเอกชนนะครับใน 7 วิชาชีพนะครับที่เราเชิญชวนเข้ามาร่วมเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้แก่เวชกรรม ทันตกรรม ร้านยา เทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยและก็คลินิกพยาบาลที่เป็นภาคเอกชนแล้วมาสมัครเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ
ตั้งแต่เริ่มนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ตั้งแต่ต้นปีตอนนี้อยู่ในเฟสที่ 3 แล้วนะคะ มีคลินิกนวัตกรรมมาร่วมให้บริการกับสปสช.จำนวนเท่าไหร่แล้วคะ
เชื่อไหมครับตอนนี้มีหน่วยบริการนวัตกรรมเข้ามาอยู่ในระบบแล้ว
ค่ะ
4,000 กับ 8 แห่ง
โอ้โหมากเลย
อันนี้ข้อมูลเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เพิ่งเริ่มไม่กี่เดือนค่ะ
เพิ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ทั้ง 4,000 กว่าหน่วยเนี่ยให้บริการพี่น้องประชาชนไทยไปแล้วเนี่ย 1,100,000 คนคิดเป็น 1,500,000 ครั้งไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะที่กรุงเทพมหานครก็อยู่ระหว่างการเชิญชวนคลินิกนวัตกรรมมาร่วมให้บริการด้วยมีเป้าหมายอย่างไรบ้างคะ
เรามีเป้าหมายอยากจะเชิญชวนคลินิกเอกชน 7 วิชาชีพที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นหน่วยบริการของเราเนี่ย 3,000 แห่ง กรุงเทพเป็นพื้นที่พิเศษมากๆนะครับเรามีคนตามทะเบียนบ้านอยู่ประมาณ 3 ล้านกว่าๆแต่อาศัยจริงเนี่ยเกิน 10 ล้าน เมื่อคนรวมกันหนาแน่นแล้วก็ต้องทำงานกันทั้งวันน่ะโอกาสเจ็บป่วยมีสูงมากนะครับดังนั้นถ้าเรามีหน่วยบริการกระจายเข้าไปในพื้นที่เยอะๆเลยนะครับเราไปดูมาแล้วฮะเราพบว่าคลินิกเอกชนในกรุงเทพมีเป็นหมื่นแห่งเลยนะครับเราขอแค่ 3,000 แล้วกระจายไปในพื้นที่ต่างๆเวลาป่วยไข้ไปตรงนี้ก็เจอคลินิกไปตรงนี้ก็เจอคลินิกก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงบริการได้ตั้งแต่ต้นๆของการป่วยโอกาสจะป่วยเยอะๆก็น้อย
แล้วใครบ้างคะที่จะมีสิทธิ์ใช้บริการนี้อะค่ะ
ต้องเรียนว่าผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับเช่น เราเปิดคลินิกนวัตกรรมบัตรประชาชนใบเดียวที่แพร่คนที่มาจากกรุงเทพไปเที่ยวที่แพร่แล้วก็ป่วยเขาก็ใช้ได้เราจะเปิดในกทม 3,000 แห่งเนี่ยก็หมายความว่าคนที่มาจากทั่วประเทศที่มีสิทธิ์บัตรทองป่วยในกรุงเทพสามารถไปใช้ได้เลย
และคลินิกนวัตกรรมทั้ง 7 ประเภทจะให้บริการอะไรบ้างคะ
7 ประเภทมีตั้งแต่คลินิกเวชกรรมนะครับตรวจรักษาโรคทั่วไป ได้เลยนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกินขีดความสามารถคุณหมอจะส่งต่อไปให้คลินิกทันตกรรมนะครับมีอุดขูดถอนเคลือบหลุมร่องฟันนะครับแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ไปที่คลินิกทันตกรรมได้นะครับร้านยาก็จะเป็นการรักษาตามกลุ่มโรค 16 กลุ่มอาการคลินิกเทคนิคการแพทย์อันนี้ก็จะเป็นบริการเจาะเลือดตรวจสิ่งส่งตรวจทั้งหลายอยู่ 22 รายการกายภาพบำบัดดูแลผู้ป่วยที่พ้นวิกฤตตั้งแต่ผู้ป่วยบาดเจ็บทางสมองบาดเจ็บไขสันหลังหรือว่ากระดูกสะโพกหักพ้นจากวิกฤตไปหลังจากนั้นอีก 6 เดือนสามารถไปรับบริการที่คลินิกกายภาพบำบัดได้ 20 ครั้งต่อคนต่อปีคลินิกพยาบาลอันนี้ฉีดยาทำแผลเยี่ยมบ้านคลินิกพยาบาลช่วยได้นะครับคลินิกแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยนี่ก็จะเป็นคลินิกที่ให้บริการอบประคบนวดแล้วก็ในกลุ่มเป้าหมายอันนี้ก็ไปที่คลินิกแพทย์แผนไทยได้นะครับ
ในส่วนของคลินิกเองที่อยากจะเชิญชวนให้เขามาร่วมบริการกับเราเนี่ยนะคะ ทางสปสช.นี่จะมีรายได้หรือมีวิธีการจัดการค่าใช้จ่ายให้เขาอย่างไรคะ
จริงๆเรามีสิทธิประโยชน์ให้นะครับเราก็ในช่วงแรกๆของการทำเนี่ยเฟสหนึ่งนั้นก็ยัง ใหม่ๆกันนะคลินิกก็จะจ่ายตรงเวลาหรือเปล่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงแรกๆก็เป็นช่วงของการทดลองระบบอาจจะยังมีเลทบ้างแต่ตอนนี้ระบบเข้าที่แล้วเมื่อท่านส่งข้อมูลเข้ามาครบถ้วนถูกต้องเนี่ยนับไปเลย3วันเงินเข้าบัญชีอันนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคลินิกที่ตัดสินใจจะเข้ามาร่วมบริการกับสปสช.หรือเปล่าก็เชิญชวนนะครับเพราะว่าจะถือเป็นโอกาสที่เราจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มา ก็มาหาเราแล้วก็เป็นโอกาสที่จะได้ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในกลุ่มต่างๆครับ
สปสช.จะมีการควบคุมคุณภาพแล้วก็มาตรฐานการให้บริการของคลินิกนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้อย่างไรอะคะ
ครับใน7วิชาชีพที่ผมได้เอ่ยไปแล้วเนี่ยสปสช.ไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทำงานร่วมกับทางสภาวิชาชีพนะครับทุกวิชาชีพเลยเนี่ย active มากแล้วก็คลินิกที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยแต่วิชาชีพก็เชิญประชุมก่อนนะฮะแล้วจะมีการอบรมในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของคุณภาพเพื่อให้เป็นในทางเดียวกันสปสช.เองเนี่ยจะมีคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดที่คอยดูแลเรื่องของคุณภาพในภาพใหญ่ด้วยดังนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลเลยนะครับเป็นมาตรฐานเดียวกันนะฮะตามที่สภาวิชาชีพกำหนดทั่วประเทศครับ
อย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ประชาชนหนาแน่นนะคะ การที่เรามีคลินิกนวัตกรรมมากขึ้นเนี่ยจะทำให้ประชาชนเนี่ยสะดวกรวดเร็วอย่างไรอะคะ
อันที่หนึ่งเลยนะครับเดิมประชาชนเขาป่วยมีอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือเป็นเล็กๆน้อยๆไม่ไปโรงพยาบาลดีกว่าที่คิวยาวก็รอจนเป็นเยอะ พอเป็นเยอะเนี่ยบางทีมันทำให้เราต้องลางานไงครับมันก็จะเสียโอกาสในการทำงานหลายท่านก็หาเช้ากินค่ำเอาพูดกันตรงๆนะพอหยุดงานก็ท่านก็ไม่มีรายได้แต่เมื่อมีคลินิกอยู่ใกล้ๆบ้านก็เป็นทางเลือกพอเราได้รับการดูแลเสียตั้งแต่ต้นก็หายได้ไวไม่ต้องรอให้เป็นเยอะก็ทำให้ท่านเนี่ยมีเวลาที่จะไปประกอบวิชาชีพนะฮะไปทำงานได้โดยไม่ต้องเสียเวลาคลินิกเอกชนเนี่ยเป็นทรัพยากรที่รัฐไม่ได้ลงทุนอะไรเลยครับท่านเปิดของท่านอยู่แล้วนะครับให้บริการอยู่แล้วเราเชิญท่านมาข้อดีคืออะไรรู้ไหมฮะเราไปที่หน่วยรัฐเนี่ยเวลาราชการ แต่คลินิกเอกชนเนี่ยเวลาราษฎรดังนั้นจะเป็นเป้าหมายสำคัญเลยเมื่อเปิดในเวลาราษฎรราษฎรจะสะดวกแล้วจะเป็นหมุดหมายที่จะทำให้การรักษาเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ
ขอให้ท่านรองเลขานะคะ เชิญชวนคลินิกต่างๆ มาร่วมให้บริการเป็นคลินิกนวัตกรรมกับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ
สปสช.มีสิทธิประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับท่านสามารถให้บริการตามมาตรฐานวิชาชีพตามสิทธิประโยชน์นี้ได้เลยนะครับเพียงแต่สมัครเข้ามาเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็จะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนร่วมกันนะครับแล้วสปสช.นี่ก็จะจัดการระบบนะฮะเพื่อจะจ่ายค่าตอบแทนตามที่ได้ตกลงกันไว้ให้ถูกต้องและก็รวดเร็วที่สุด
เมื่อมีคลินิกต่างๆ มาร่วมให้บริการมากขึ้นนะคะ จะทำให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองเลขาเป็นอย่างมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย